พระพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่ 30 เรื่อง พยากรณ์คู่อัครสาวก สองสหายทูลขอบรรพชาอุปสมบท และพระโมคคัลลานะบรรลุพระอรหันต์ พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวัน ทอดพระเนตรเห็นอุปติสสะและโกริตะเดินมาแต่ไกล ได้รับสั่งกับบรรดาภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สหายสองคน มีญาณวิสัยอันลึกซึ้ง กำลังเดินทางมาหาเรา ทั้งสองคนนั้นพ้นกิเลสแล้วในธรรมอันเป็นที่สิ้นอุปธิ เมื่อยังมาไม่ทันถึงพระเวฬุวันวิหาร พระบรมศาสดา ทรงพยากรณ์ว่า สหายสองคนคืออุปติสสะและโกริตะ ที่กำลังมานี้จักเป็นคู่อัครสาวกอันเจริญชั้นเยี่ยมของเรา สองสหายและมานพ250 คน พากันเดินทางเข้ามาเฝ้าพระบรมศาสดา ครั้นถึงพระเวฬุวันวิหารได้เข้าไปถวายบังคม ซบศีรษะลงแทบพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วทูลขอบรรพชาอุปสมบทต่อพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพวกข้าพระพุทธเจ้าพึงได้บรรพชา พึงได้อุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าพวกเธอ จงเป็นภิกษุมาเถิดดังนี้ แล้วได้ตรัสต่อไปอีกว่า ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว พวกเธอ จงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด พระดำรัสนั้นได้เป็นการอุปสมบทกรรมของอุปติสสะและโกริตะและมานพ250 คน เพราะเหตุที่อุปติสสะเป็นบุตรของนางสารีพรามณี และโกริตะเป็นบุตรของนางโมคคัลลีพรามณี พระบรมศาสดาจึงประทานนามให้แก่คู่ครสาวกตามนามของมารดาว่าสารีบุตรและโมคคัลลานะ หลังจากอุปสมบทบรรดามานพบริวารทั้ง250คนก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมกันในวันนั้นนั่นเอง เว้นแต่พระโมคคัลลานะและพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะหลีกไปบำเพ็ญเพียรที่กัลวาลมุตตคาม ในวันที่7บังเกิดอาการโงกง่วงเป็นกำลัง พระพุทธองค์ทรงทราบด้วยพระญาณจึงเสด็จไปประทานโอวาทอุบายแก้ง่วง7ประการความว่า โมคคัลลานะเมื่อเธอมีสัญญาเช่นใดอยู่ พึงทำในใจ ซึ่งสัญญานั้นให้มากจากละความง่วงได้ หากยังละไม่ได้ให้ปฏิบัติตามลำดับดังนี้ พิจารณาธรรมที่ได้ศึกษามาแล้วสาธยายธรรมนั้น ย่อนหูทั้งสองข้าง เอามือลูบตัวยืนแล้วใช้น้ำล้างตา เหลียวดูทิศทั้งหลายตั้งความสำคัญว่าเวลากลางวันหรือกลางคืนก็ย่อมมีแสงสว่างเหมือนกันอธิษฐานการเดินจงกรมประการสุดท้ายคือสำเร็จสีหไสยาโดยให้มีสติในการนอนการหลับและการตื่น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดังนี้แล้วพระโมคคัลลานะได้ทูลถามถึงข้อปฏิบัติอันเป็นที่สิ้นตัณหา พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสธาตุกรรมฐานว่าโดยการพิจารณาธาตุหกว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ควรยึดมั่นธาตุเหล่านั้นด้วยตัณหาและทิฏฐิ เมื่อเธอรู้ชัดธรรมทั้งปวงด้วยปัญญาอันยิ่งแล้ว ย่อมกำหนดรู้ธรรมทั้งปวงเมื่อกำหนดรู้ธรรมทั้งปวงแล้ว ขณะที่ได้เสวยเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งเมื่อนั้นเธอย่อมพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในเวทนาเหล่านั้น เมื่อเธอพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงย่อมคลายกำหนัดเมื่อเธอคลายกำหนัดย่อมสละคืน เมื่อสละคืนย่อมไม่ยึดมั่นสิ่งไรในโลกเธอย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วจิตที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วจิตอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี เธอจักเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นตัณหา พระโมคคัลลานะปฏิบัติตามพระโอวาทได้บรรลุพระอรหันต์แทงตลอดที่สุดแห่งสาวกบารมีญาณในวันที่7นั้นเอง สมัยนั้นพวกกุลบุตรชาวมคธที่มีชื่อเสียงต่างพากันเข้ามาประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า ส่วนเหล่าชนที่ปราศจากศรัทธาก็พากันเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า พระสมณโคดมปฏิบัติเพื่อให้ชายไม่มีบุตร พระสมณโคดมปฏิบัติเพื่อให้หญิงเป็นม่าย พระสมณโคดมปฏิบัติเพื่อตัดสกุล พระสมณโคดมทรงให้ชฎิล 1,000 บวชแล้วยังให้ปริพาชกศิษย์ของท่านสัญชัย250 คนบวชบัดนี้กุลบุตรชาวมคธที่มีชื่อเสียงพากันประพฤติพรหมจรรย์ตามพระสมณโคดมชนเหล่านั้นได้เห็นภิกษุทั้งหลายแล้วโจษจันกันว่า พระมหาสมณะเสด็จมาสู่กรุงราชคฤห์แล้ว ทรงนำปริพาชกศิษย์สัญชัยทั้งปวงไปแล้ว บัดนี้จักทรงนำผู้ใดไปอีกเล่า ภิกษุทั้งหลายได้ยินประชาชนเพ่งโทษติเตียนโพลธนาอยู่ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์ตรัสว่าพวกเธอทั้งหลายเสียงนั้นจักมีอยู่ได้เพียง7 วันเท่านั้น ชนเหล่าใดกล่าวหาต่อพวกเธอจงกล่าวตอบชนเหล่านั้นดังนี้ พระตถาคตทั้งหลายผู้แกล้วกล้า ย่อมนำชนทั้งหลายไปด้วยพระสัทธรรม เมื่อพระองค์นำไปโดยธรรมผู้เข้าใจอย่างนี้จะริษยาไปทำไม เหล่าชนผู้มีศรัทธาต่างชื่นชมในพระพุทธองค์พากันกล่าวว่า พระมหาสมณะเชื้อสายพระศากยบุตร ทรงนำชนทั้งหลายไปโดยธรรมไม่ทรงนำไปโดยอธรรม เสียงกล่าวติเตียนได้มีเพียง7 วันเท่านั้นพ้น7 วันก็พลันหายไป